นะครับอัปเดตกันนะครับคุณได้ ดูเจมส์บอนด์ยัง
เรื่องใหม่ใช่ไหมยังเลย
ใช่ Spectre ผมได้มีโอกาสดูนะครับทางช่องทรูของเรานั่นเองนะครับก็จะมีการส่งคุณเอมเนี่ยแชมป์จาก
ค่ะ
AF11 นะครับไปเป็นพิธีกรสัมภาษณ์นะครับตัวผู้กำกับนะครับ
ค่ะ
แซมเมนเดสนะครับแล้วก็เจมส์บอนด์สาวบอนด์นะครับโอ้โหแล้วก็ตัวร้ายมากมายหลายคนเลยทีเดียว
อืม โอ
คือ exclusive แบบสัมภาษณ์กันแบบสดๆตรงนั้นเลยรวมถึงก็มีการแบบว่าให้ทักทายแฟนคลับชาวไทยสวัสดีแบบนี้
้ เลิศอ่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปถามเธอกันดีกว่านะครับว่าความรู้สึกการเป็นพิธีกรนะครับหน้าที่สำคัญขนาดนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับ ก็ก้าวเท้านะครับออกจากบ้านนักล่าฝันก็มีงานออกมาเรื่อยๆครับและอีกหนึ่งความท้าทายนะครับล่าสุดของคุณเอมสาธิดานะครับหรือว่าเอม True AF11 นะครับก็คือการโดนจับให้มาเป็นพิธีกรประจำรายการ Spectre TV Special 3 ทันทีครับซึ่งเธอเนี่ยก็ดีใจไม่น้อยเลยที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสแสดงฝีมือกับสิ่งที่ตัวเองรักนอกเหนือจากการร้องเพลงครับงานนี้เธอก็บินตรงไปประเทศอังกฤษนะครับสัมภาษณ์ผู้กำกับและทีมนักแสดงนะครับจากภาพยนตร์เจมส์บอนด์ Spectre 007 ครับแบบ Exclusive เรียกได้ว่านะครับเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกที่ตื่นเต้นที่สุดครับ
หนูรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งคือแน่นอนเราไม่ทิ้งงานเพลงงานแสดงอยู่แล้วนะคะ แต่เป็นพิธีกรมันรู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเอง ต้องมีไหวพริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แล้วก็เราเรียนมานิเทศเราจบนิเทศมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นงานที่เราคิดอยู่แล้วแหละว่าถ้าเราจบมาเราอยากจะทำ
ยากแค่ไหนคะกับงานพิธีกร
คืองานแรกที่ทำคือไปสัมภาษณ์ผู้บริหารพิกซ่าที่สิงคโปร์นะคะ ก็รู้สึกว่ายากละ แต่พอเจอเจมส์บอนด์เข้าไปอีกมันเหมือนแบบว่ามันเป็นดาราที่เราเห็นมาแดเนียล เครกเป็นดาราที่เราเจอมา ตั้งแต่เจมส์บอนด์โหสี่ภาคที่แล้วเงี้ยค่ะ มันคือเข้าไปแล้วเราก็ตื่นเต้น แล้วเราก็เป็นหน้าใหม่อะค่ะ แล้วก็เราเจอนักข่าวทั่วโลกเลยอะมันทุกคนผ่านประสบการณ์มาเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขายังตื่นเต้นเลยแล้วเราเป็นน้องใหม่มากๆในสำหรับงานพิธีกรเนี่ยค่ะ ก็ จะบอกว่าเข้าไปมือเย็นกว่าขึ้นร้องเพลงอีกตื่นเต้นค่อนข้างตื่นเต้นมากค่ะ เราไป5วัน เราได้ไปดู รอบแรกก่อนคนอื่นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอีกอันหนึ่งที่หาได้ยากค่ะ
เรื่องของภาษามีปัญหาบ้างไหม
เราคิดว่าไม่มีนะคะ แต่ก่อนเราก็ใช้ภาษาอังกฤษอยู่ปกติหมายถึงว่าเราเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็พยายามจะพัฒนาเรื่อยๆ แต่พอใช้จริง ๆ อยู่moment นั้นต่อหน้าผู้กำกับอะไรเงี้ยต่อหน้าดารามันก็มีแบบ อึกอักอึกอักบ้างหนูคิดว่าภาษาไทยหนูก็คงมีปัญหาเหมือนกันว่ามันยากมันยากจริง ๆ
ได้สอนภาษาไทยให้เขาได้
มีโอกาสให้เขาพูดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ไหว้ด้วย
นอกจากงานพิธีกรแล้วนะคะ ตอนนี้เธอยังมีผลงานละครเรื่อง ดังหนีดับค่ะ ทางช่อง True for You มาฝากแฟนๆให้ได้ชมกันอีกด้วยนะคะ
ผมเพิ่งได้เปิดดูนะครับทางช่อง 222 ของ
ค่ะ
True ของเรา ตอนแรกก็เฮ้ยน่าคุ้นๆแล้วพอดูเฮ้ยเออว่ะ
กลายเป็นน้องเอมนี่เองใช่ไหม
เฮ้ยเธอเก่งมากนะภาษาอังกฤษเธอดีมากเลยนะเธอถึงเป็นพิธีกรที่ฝีมือ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติถ้าเกิดเป็นพิธีกรที่มีฝีมืออยู่แล้ว เจอ ระดับ
ใช่ไหม
โลกขนาดนี้อะ
ก็ต้องเกรงบ้างอะไรบ้าง นี่คือแบบสามารถผ่านงานแรกไปได้อย่างแบบฉลุย
เออ ใช่ ปรบมือให้นะครับ
ค่ะ